สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทย7สีนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน 2568 นะครับมวยไทย7สีสัปดาห์นี้นะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 ยังแข่งขันเหมือนเดิมเป็นการแข่งขันนัดที่ 2 รอบ 8 คนสุดท้ายของสาย B นะครับสัปดาห์นี้ก็จะได้อีก 1 คนนะครับผ่านเข้าสู่ รอบรองชนะเลิศนะครับส่วนแฟนบอลมวยท่านใดเข้ามารับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ของช่องทีเด็ดมวยไทย7สีอย่าลืมนะครับกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามช่องทีเด็ดมวยไทย7สีเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดหาข้อมูลและการจัดทำคลิปไว้ด้วยขอบคุณครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับอนันตชัยลันนาวอเตอร์ไซเจนกับเพชรลุงโลดโชติบางแสนคู่นี้เป็นการแข่งขันมวยรอบปูนเสือ รอบ 8 คนสุดท้ายนัดที่2นะครับคนแพ้ตกรอบทันทีคนชนะนะครับจะได้ไปเจอกับผู้แพ้ของคู่ที่2อนันตชัยนักมวยจากยะลาซ้อมลานาวอเตอร์ไซอายุ19 สูง170เป็นมวยเข่านะครับแต่ว่าอาวุธมีทุกลูกเดินได้ถอยเป็นนะครับดักเตะดักต่อยก็ได้เปิดเกมเดินเตะเดินต่อยก็ได้วงในปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงขยันออกอาวุธหมัดศอกอันตรายแต่ว่าหลังๆนะครับไฟหลังๆของ 3-4 ไฟหลัง ของเจ้าอนันตชัย เจ้าออกแนวฝีมือมากกว่านะครับ ฟอร์มล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวที่ นัดแรกนะครับของรอบ 8 คนสุดท้ายหลายคนบ่นว่าอนันตชัยออกอาวุธน้อยนะครับแล้วก็ชนะคะแนนราชศักดิ์เกียรติหมู่5แล้วก็ชนะคะแนนก้องมีชัยววันนิมิตนะครับแล้วก็ชนะคะแนนแสนเอกสราชภูมิ4ไฟหลังชนะ3แพ้1นะครับส่วนทางด้านของเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนนักมวยจากเพชรบูรณ์สวสุขสันต์อายุ19สูง170เป็นมวยฝีมือครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในมีทุกลูกนะครับเดินได้ถอยเป็นเหมือนกันตั้งรับจับทางเก่งดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงปั้มตีดีมีหมัดมีศอกเสริมนะครับอาวุธดีเหลี่ยมตัวดีแต่นะครับเจ้าเพชรรุ่งโรจน์ก็จะมีจุดอ่อนตรงเสียดสีไปแล้วท้ายๆปลายๆมียุบมีแผ่วแล้วก็เป็นมวยที่เข้ามวยค่อนข้างหลวมนะครับล่าสุดแพ้คะแนนพายพยัคฆ์สพพานาลายที่ช่อง7สีต่อย แล้วก็ชนะน็อกยก2 AJ กกลมเกียวที่ช่อง7สีแล้วก็ชนะคะแนนเงา ET ปตททองทวีที่ช่อง7สีแล้วก็แพ้คะแนน AJ กกลมเกียวที่ช่อง7สี4ไฟหลังชนะ2แพ้2นะครับในการต่อยมวยรอบปูนเสือ คู่นี้นะครับมุมมองผมนะครับกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันรูปร่างคู่ขี้สูสีผู้ชนะผมมองไปที่อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ผมมองว่าจังหวะจะดีกว่านะครับแล้วอาวุธนะครับมันจะเนียนตากว่าจะชนะเพชรลุงโลดโชติบางแสนนะครับ ไปต่อกันที่คู่ที่2ของการถ่ายทอดสดครับเป็นมวยรอบปูนเสือสาย B รอบ8คนสุดท้ายนัดที่2ทั้งคู่นะครับชนะมาในไฟแรกนะครับนัดนี้คนชนะจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศส่วนคนแพ้จะไปเจอกับผู้ชนะของคู่แรกนะครับแคมเบรูนซิลมหนาวเจอกันกับพายพยัคฆ์ทตพพานาราย แคมรูนนักมวยจากระยองซ้อมศิลป์ลมหนาวอายุ19 สูง170เป็นมวยจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับอาวุธมีทั้งลูกมีทั้งนอกมีทั้งใน นะครับหมัดศอกอันตรายปั้มตีดีนะครับ กระดูกประสบการณ์ก็ต่อยมา 80-90 ไฟได้นะครับฟอร์มหลังสดมากนะครับชนะต่อเนื่องกันมา6ไฟและก็ในมวยรอบปูนเสือยังไม่แพ้ใครล่าสุดชนะคะแนนอนันตชัยลนาวอเตอร์ไซค์ที่ช่อง7สี แล้วก็ชนะคะแนนยอดชนะศึกกวยบางคอแหลมที่ช่อง7สีแล้วก็ชนะคะแนนเงาอีทีปตททองทวีที่ช่อง7สีแล้วก็ชนะคะแนน AJ กกลมเกลียวในศึกท่อน้ำไทยนะครับ4ไฟหลังชนะรวดและในมวยรอบปูนเสือต่อยไปแล้ว3ไฟชนะรวดเช่นกันนะครับ ส่วนคู่ชกนะครับพายพยัคฆ์ทตพพานารายมวยระยองซ้อมสพพานารายอายุ16 สูง167เป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายวงในมีของคอเด้งตีแต่วงในนี้ไม่เท่าไหร่เน้นที่วงนอกนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับหัวจิตหัวใจดีใจเกินร้อยและก็เคยชนะมา ในมวยรอบปูนเสือก็สดมากนะครับในมวยรอบปูนเสือก็สดมากชนะรวดเหมือนกันนะครับและ4ไฟหลังชนะรวดนะครับตัวนี้ล่าสุดชนะคะแนนโชติเพชรลงโลดโชติบางแสนในศึกมวยไทย7สี25 พฤษภาคม 2568 ต่อ112 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก3ราชศักดิ์เกียรติหมู่5นะครับแล้วก็ชนะคะแนนยามาลักกี้บันเทิงและก็ชนะน็อกยก3ยามาลักกี้บันเทิง ต่างคนต่างสดต่างคนต่างฟอร์มแรงคู่นี้เจอกันมาเมื่อต้นปีเมื่อวันที่20 มกราคมนะครับที่ตะวันนาเป็นทางด้านพายพยัคฆ์ชนะมา ต่างคนต่างฟอร์มสดต่างคนต่างฟอร์มแรงผู้ชนะคู่นี้ผมมองไปที่แคมรูนศิลมหนาจะแก้มือเอาชนะพายพยัคฆ์ทตพัพพานาลายผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่24ไปได้เป็นคนที่2ครับ ต่อกันที่คู่3คู่รองน้องคู่เอกนะครับชิงแชมป์ว่าง105 ปอนด์สนามมวยช่อง7สีระหว่างเพชรเดือดกระเป๋าลิงกี้กับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตเพชรเดือดนักมวยชัยภูมิตอนนี้มาซ้อมอยู่ค่ายมวยเกียรติเพชรอายุ21 สูง166เป็นมวยเข่านะครับมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมีทุกลูกนะครับเดินได้ถอยเป็นเหมือนกันสาดแข้งต่อยหมัดแรงปั้มตีดีหมัดศอกอันตรายกระดูกประสบการณ์สูงต่อยมานานเป็นประเภทเด็กดองเหมือนกัน ล่าสุดเลยนะครับชนะน็อกยก3ลักผู้หลวงเดชเพชรสีทองในศึกมวยไทยพลังใหม่ต่อย105 ปอนด์เมื่อวันที่7 พฤษภาคม68แล้วก็แพ้คะแนนเพชรเมืองการชอหพยัคฆ์ในศึกมวยไทยพันธมิตรส่วนยอดกุมารรถสวยจ่าเจตจอมเก๋าจากอุบลอายุ24สูง112ที่รถสวยจ่าเจตเป็นมวยฝีมือตั้งรับจากทางดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงดักเสียบดักแทงดีวงในมีขวางหน้าแทงกดแขนไล่แขนเด้งตีนะครับแทงยัดไส้แรงหมัดศอกอันตรายช่วงหลังฟอร์มสดมาก3ไฟหลังชนะรวดและ5ไฟหลังแพ้ครั้งเดียวล่าสุดก็ชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรีที่ช่อง7สีต่อ106 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก3เพชรนิวัฒน์ ส.จารุวรรณในศึกท่อน้ำไทยนะครับ เป็นอีกคู่ที่ใกล้เคียงมากนะครับแดงจะได้เปรียบในเรื่องของหน้าเสือสภาพแวดล้อมส่วนน้ำเงินยอดกุมารนะครับจะได้เปรียบในเรื่องของการผ่านมวยและก็กระดูกประสบการณ์มุมมองผมผู้ชนะนะครับ มองไปที่ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตจะอาศัยความเก๋ากระดูกประสบการณ์และความเจนจัดเอาชนะทางด้านเพชรเดือด VK เขาใหญ่หรือว่ากระเป๋าเลกี้ไปได้ครับ ก่อนจะไปว่ากันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับ มวยพักยก2 4ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติมวยพักยกราคาสนามผู้สนับสนุนหลักของช่องนะครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยเล่นง่ายออกตัวได้ทุกยกเปิดบริการทุกวันทุกช่องทุกเวทีสนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก24ก็แอดไลน์ไปที่ @py24 นะครับ @py24 มวยพักยก24มวยพักยกราคาสนาม ขอบคุณและฝากไว้ด้วยนะครับ ไปต่อกันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างปีใหม่เอราวัณเจนกับซีอุยสิงห์มาวินพิกัด123 ปอนด์ต่างคนต่างเก๋าการผ่านมวยดีทั้งคู่ ปีใหม่นักมวยจากสงขลาซ้อมที่ค่ายมวยเอราวัณอายุ26สูง170เป็นมวยฝีมือครบเครื่องถนัดซ้ายนะครับตั้งรับเน้นตั้งรับจับทางดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงในปั้มตีได้ขวางแทงดีหมัดศอกอันตรายกระดูกประสบการณ์สูงล่าสุดชนะคะแนนราชเดชเทียนมวยไทยในศึกรวมใจชาวสุราษฎร์29 เมษายน 68 ต่อ123 ปอนด์ แล้วก็แพ้คะแนนยอดกตัญญูจิตมงนนท์ที่ช่อง7สีนะครับส่วนทางด้านซีอุยสิงห์มาวินมวยจากพัทลุงซ้อมสิงห์มาวินอายุ25สูง170เป็นมวยเข่านะครับแต่ว่ามีทั้งนอกมีทั้งในนะครับจะไม่เหมือนนักมวยของสิงห์มาวินทั่วไปตัวนี้มีหลักมีเหลี่ยม ดักเตะซ้ายต่อยซ้ายก็ได้หรือเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายก็ได้วงในล็อกเด้งตีดีนะครับหมัดศอกคม กระดูกประสบการณ์สูงเช่นกันล่าสุดชนะคะแนนเพชรศิลาวรชาในศึกเพชรยินดีต่อ123 ปอนด์และก็ชนะคะแนนเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมในศึกเพชรยินดีนะครับ คู่นี้สูสีมากนะครับกระดูกประสบการณ์สูงทั้งคู่นะครับกระดูกประสบการณ์สูงการผ่านมวยดีทั้งคู่ผู้ชนะผมมองไปที่ปีใหม่เอราวัณนะครับผมมองว่าเร็วกว่ากิ๊กหนึ่งนะครับเหลี่ยมตัวดีอะไรดีทุกอย่างจะไปลองก็ไปลองแค่หน้าเสือสภาพแวดล้อมนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะ ผ่านไปได้เอาชนะไปได้นะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายกันที่3ตัวคัด3ตัวชอบศึกมวยไทย7สีวันประจำวันอาทิตย์ที่29มิถุนายน2568ครับตัวแรกชอบไปที่อนันตชัยลันนาวอเตอร์ไซด์นะครับตัว2ชอบไปที่แคมเมรูนสิทธิ์ลมหนาวตัว3ชอบไปที่ปีใหม่เอราวัณขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดหาข้อมูลขอบคุณครับ